อวัยวะ มันจบความอิสลามแค่นั้นไม่ใช่หรอกครับ อิสลามไม่ใช่เพียงเราละหมาดห้าวักตู เราไม่ออกซะกาต ฮัจญ์เราไม่ไปก็ยังไม่ใช่ อิสลามไม่ใช่เราพุ่งแต่ไปฮัจญ์ มีตังค์มากเราไม่ยอมทำโน่นทำบุญทำโน่นนี่ เราไปทำอุมเราะห์ปีละหนปีละครั้ง ปีละหนปีละครั้ง ใจเราอยากปรากฏตัวทุกปี ณ บัยตุลลอฮ์นะครับ ถ้าเจตนาและชุดของความคิดที่เป็นเรื่องเราต้องมาตรวจใหม่หมด ก่อนที่เราจะไม่มีปัญญามาชั่งรสชอบตัวเรา ไอ้การเข้าข้างตัวเราว่าถูกตลอดนะครับ เรื่องการเข้าข้างตัวเรา เรามาทุกทางนะ เราต้องแลดีครับ เพราะทางบนโลกนี้ที่ถูกเปิดมาหลายทางนั้น มันเป็นหน้าที่ของเรานะครับ ที่จะหาสัจธรรม หรือใช้คำพูดที่ลึกไปเลยว่าฮะกีกัตของแต่ละเรื่องให้ได้ ท่านผู้ศรัทธาที่รักครับ ทีนี้ผมอยากจะพูดแบบเอาฐานของความคิดมาพูดนะ ไม่เอาวิชาการมา ว่าบางทีเราพูดจนกระทั่งว่ารับหรือไตไปไม่ได้ในปัญญาตรงนั้นนะครับ เมื่อถ้ามีนักดาราศาสตร์ลงมาเล็งเรื่องดวงดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้าในกาแล็กซีของท้องฟ้านั้น เราฟังได้สักเดียวนี่ครับ พอเราไม่รู้ปัญญาได้เป็นยอมรับ และก็ตามนักดาราศาสตร์คนนั้นไปจนถึงนู่นทางช้างเผือก พอเราไปไม่ได้ พอไม้ท่านที่จะไปไม่มีตัวโยง ไม่มีตัวสืบ ฉะนั้นบางทีในค่ำคืนของการเผยแผ่วิทยาปัญญานะครับ มันก็ได้ประโยชน์มั่ง ไม่ได้ประโยชน์มั่งในกลุ่มของคนความคิด ท่านผู้ศรัทธาที่รักครับ ฉะนั้นผมจะกลับมาที่คำพูดของอุลามะผู้รู้แล้วว่า กฎหมายสามฉบับที่ว่ากันเดียว คือกฎหมายของความเชื่อ เรียกว่าวิชาอุซูลุดดีน อะกีดะห์ เริ่มตั้งแต่เรื่องอัลลอฮ์ ซิฟัตอัลลอฮ์ อัฟอาลุลลอฮ์ อัสมาอุลลอฮ์ ท่านลองตรวจเลยนะครับ ท่านเข้าใจอย่างไร พอสองแล้วเรามาสู่การกระทำ คำว่าซุนนะห์นี่นะครับ ขอบเขตของซุนนะห์หลังจากท่านศาสดาได้ปรากฏ และกระทำซุนนะห์ และก็หลังจากคุลาฟาคุรอซิดีน และจนกระทั่งบรรดาอุลามะ ตาบีอีน ตาบีอีน จนกระทั่งอุลามะทั้งสี่นามหลังนี้ นั้นเราได้เข้าใจในระดับไหนได้ นั่นคือสูตรของมัน สาม ในเรื่องของการประพฤติพฤติกรรมของเรา จริยธรรมของเรานะครับ เราก็ต้องทำการศึกษาให้พ้นในเขตของฟัรดูอีนเหมือนกัน ที่นั่นในการตรวจสอบนี่ครับ ความสำเร็จหรือความจบของเรา หรือความใช้ได้ของเรา ความสอบของเรา มันต้องมีผู้รู้แล้วนะครับ คำว่าผู้รู้คือผู้ตรวจการกระทำ เมื่อเราพาไปตัวอิหม่ามสอบฟาติฮะห์นะครับ พอเราอ่านไปสักพัก ตัวอิหม่ามนั้นกลัวเราจะเสียใจนะ พอเราแก้ผมหงอกไปแล้ว ควันหักเหลือซีกหน้าซีกเดียวแล้ว อีว่าเราอ่านฟาติฮะห์ผิด ตัวอิหม่ามก็ไม่อ่าน ก็เพียงว่าตึนไปแต่งตรงนั้น ไปแต่งตรงนี้ ไปดับตรงนั้น ดับตรงนี้นะ ตึนลอลิ้นน้อยๆ ตรงนั้นตรงนี้ เราก็ไปลอลิ้นอยู่วัน ทำฟิดฟัดฟิดฟัดอยู่วัน เราก็พ้น ถ้าว่าหลังจากนั้นการพัฒนาของเราในการอ่านมันได้ไหมครับ นั่นเพียงแต่การอ่านนั่น ถึงการอื่นแล้วล่ะ การประคับประคองหัวใจของเราตอนละหมาดได้อยู่กับอัลลอฮ์ตลอดนี่ประคับประคองสำนึกได้นะ เมื่อภาษาพระท่านทุกก็ว่าสำนึกได้ว่ามีลมหายใจอยู่เลย นะตั้งจิตได้นิ่งนะมีลมหายใจอยู่เลยหมายถึงว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไร มีแต่จิตที่มุ่ง แต่นั้นไม่ใช่คำสอนอิสลามนะก็เอามาเปรียบเทียบ อิสลามการมุ่งตรงต่ออัลลอฮ์นี่ภาคบังคับที่เป็นคนดีนะครับมันเป็นเรื่องนี้ เป็นการประพฤติตนประพฤติจิตประพฤติใจระหว่างผู้สร้างกับสิ่งที่ถูกสร้าง นะครับระหว่างมัคโลกับสิ่งกับผู้สร้าง ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่ายิ่งใหญ่กว่าจักรพรรดิ ที่เรากำลัง ทอดข้าวไปดีขยับเข้าไปดีเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดแต่ในขณะเดียวกันเราในฐานะอุมมัตหรือเป็นอุบุดิยะห์บ่าวของอัลลอฮ์ การแสดงออกการนอบน้อมถ่อมตนการจริงจังในจุดตรงนั้นนั่นครับ เราน่าจะมีจิตสำนึกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความรู้ที่รอบรู้และซาบซึ้งลึกเข้าไปในจิตสำนึกของเราทั้ง อย่างการเราขยับไปต่อหน้าจักรพรรดินั้นเป็นเรื่องที่ว่าง่ายครับ แต่การที่ขยับจิตปัญวิญญาณและจิตปัญญาของเราไปสู่วิญญาณที่รับรู้เรื่องเรานั้นเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ฉะนั้นในมาตรฐานคำว่าอิห์ซาน ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามจากท่านญิบรีล คือท่านต้องทำอิบาดัต เหมือนเราเห็นอัลลอฮ์แต่เราไม่เห็นแต่อัลลอฮ์เห็นเราตลอด เราไม่เห็นปฏิเสธการดูรับรู้ของเรา นะแต่เราเห็นเราตลอด นั่นแหละคือตัวอิบาดัตฉะนั้นคำว่าอิห์ซานมันใช้ตอนไหน ใช้ตอนเข้าละหมาดใช้ตอนยืนเข้าไปตุลลอฮ์ใช้ตอนสัดดูฮีน ไม่ใช่หรอกครับ แต่จริงแล้วคำว่าอิห์ซานนั้นมันอยู่บนปัญญากับสิ่งที่ถูกย่อให้เล็กลงในจิตของเราหรอก ปัญญาทั้งหมดโลกนั้นที่ถูกเรียกในภาษาอาหรับว่าชูฮูดวะดัฟฟินกัสรอหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันพูดถึงปัญญาที่ออกไปและปัญญาที่เข้ามา เขาปัญญาคือตัวเป็นของเราที่จับรู้ทั้งหมดนั้นโดยคุณลักษณะสิฟัต7ประการของอัลลอฮ์นี่แหละ แสดงออกมาแล้วก็แสดงเข้ามาออกมาเข้ามาออกมาเข้ามาจนเรามาย่อเรื่องทั้งโลกและปัญญาทั้งมวลและจิตวิญญาณและตัวเป็นของเราไว้ณจุดเดียว และทำนึกได้ว่านี่คือบ่าว นี่คือสิ่งที่ถูกรวมเลวโดยปัญญาทั้งหมดมาอยู่ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพุทธทาสที่รักครับฉะนั้นในเวทวงหรือในระบบหรือในระดับของปัญญานั้น เราอย่าเป็นคนดูแลทั้งหมด และเราไม่มีความสามารถเราจะดูแลทั้งหมดและเราไม่มีความสามารถเราจะเป็นคนดี นอกจากนั้นคือความเมตตาอย่างล้นเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ดึงเราชุดเรามาจากความต่ำต้อย ของน้ำอสุจิและมาสู่การเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยมีแสงทางนำที่เรียกว่าฮิดายัต นั่นคือความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เราต้องไม่ลืมตลอดอัลฮัมดุลิลละห์มันจึงอยู่ในลมหายใจของเรา อัลฮัมดุลิลละห์มันจึงอยู่ในส่วนประสาทของเราดวงตาที่มองออกไปสู่โลกภายนอกและมาสู่ปัญญาของเรานั่นคือความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลละห์จะสมบูรณ์แบบได้เราจะต้องยืน บนหลักการของศาสนาและนำแบบฉบับที่สูงส่งของศาสดานำสู่มวลมนุษยชาตินั่นก็คือสิ่งที่เราต้องขอพรเพราะเราไม่มีความสามารถที่จะปฏิบัติและบรรลุเหล่านั้นไปได้ ท่านพุทธาธิดาครับในค่ำคืนนี้ผมก็คงใช้เวลาเตือนตัวผมและเตือนทางคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจให้มาสำรวจตรวจสอบปอแสงสว่างในจิตวิญญาณนะครับไม่ต้องไปตรวจใคร ตรวจตัวเราเนี่ยมันผ่านหรือไม่ นะการให้คะแนนของเรานั้น นะต้องให้คะแนนบนพื้นฐานสร้างวิชาหลักหรือสร้างรัฐธรรมนูญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้เวลา23 ปีของการเผยแผ่ศาสดานะครับที่อุลามะได้คัดออกมาจากคำสั่งต่างๆคำสอนต่างๆอะไรต่างๆออกมาเป็นสูตรที่เรียกว่าหลักสามหลักอิสลาม นั่นเลยทั้งหมดจึงกล่าวได้ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์ นะครับขอความรักความเมตตาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ติดตามรายการและผู้นั่งอยู่ในสถานที่บรรยากาศนี้นะครับหวังว่าอินชาอัลลอฮ์ในคำสุขนานะเราคงจะมี นะความ เอ็นดูเมตตาของเราให้กับเราและมาพบกันแล้วนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์